สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับเราสองคนในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะวันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับผักผลไม้มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ
คุณนุ้งนิกทราบไหมว่าบ้านเมืองแบบประเทศแบบเมืองนอกอะ
ค่ะ ไม่ทราบ
เออ จริง คุณนุ้งนิกมันไม่เรียนหนังสือคุณผู้ชม
ไม่ทราบคุณมันจะได้เล่าต่อได้ไง
ไม่เล่าเขาบอกงี้คุณผู้ชมต่างประเทศเนี่ยนะคะเขาไม่แบ่งผักกับผลไม้แยกกัน
อ๋อเป็นชนิดเดียวกันไปเลยอืม
เออใช่แต่ว่าบ้านเราเนี่ยมันแบ่งสาเหตุที่แบ่งเพราะว่าหนึ่งเรามีความหลากหลายในเรื่องของผักผลไม้
ค่ะ ค่ะ
เออมันมันเยอะมากงานนึกออกมา
ก็มันเยอะจริงๆนะประเทศบ้านเราเนี่ยเออ
ใช่แล้วผักผลไม้ของบ้านเรามันมีรสชาติหลายอย่าง
อืมมีทั้งเปรี้ยวทั้งหวานก็มีหวานหวานเลยอะไรอย่างงี้
อ่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเราบอกว่าเออเนี่ยจับไปรวมกับผัก
เออ
แล้วคนบ้านเราคิดว่าทุเรียนเป็นผัก
เฮ้ยเอามาปรุงอาหาร
นางกินทุเรียนตลอดเลยแทนผัก
เอามาผัดเปรี้ยวหวานเงี้ยเหรอ
มันก็ เอามันก็ไม่ได
เอ้อ
ถูกไหมเออนะคะเขาก็บอกว่าเออเออจริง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 เพราะว่าเขาบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยนะคะมีผลไม้ที่มีรสอร่อยราคาถูกและหลากหลายชนิดมากๆให้กินตลอดทั้งปีเลย
ค่ะ อืม อืมก็ยังกินไม่หมดหรอกประเทศนี้
โอ้ยเวลาเราไปต่างประเทศอะเราไปเลือกซื้อผลไม้เขาแล้วเราแบบ
รู้สึกห่อเหี่ยวไหม
เออไม่ work อะ
เออ
กลับมาบ้านเราน่าจะ work กว่านะคะเขาบอกว่าผลไม้ไทยเนี่ยนะคะไม่เพียงแค่มีรสชาติอร่อยค่ะแต่ว่าเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ
อ่ะแน่นอน นะคะ
สารอาหารหลักที่อยู่ในผลไม้ไทยคือวิตามินแน่นอน
อืมถูกต้อง
แร่ธาตุค่ะและ
เกลือแร่มีไหม
คาร์โบไฮเดรต
อ๋อคาร์โบไฮเดรต
นะคะส่วนสารอื่นๆเออใช่ส่วนสารอาหารอื่นๆที่ไม่ใช่สารอาหารแต่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายก็มีก็คือเป็นพวกใยอาหารต่างๆนะคะการกินผลไม้เป็นประจำเนี่ยจึงก่อให้เกิดผลดีต่อสุขภาพสามด้านด้วยกันค่ะคุณนุกนิก
มาจากพวกทุเรียนงี้ปะ ค่ะ อืม อือฮึค่ะ
หนึ่งให้ภูมิคุ้มกันแก่ร่างกายเรารู้อยู่แล้วอันนี้ง่ายๆนะคะคนที่กินผลไม้เป็นประจำเนี่ยนะคะจะลดความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยค่ะเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะได้รับวิตามินซีเป็นประจำแน่นอนหวัดบวดอะไรเงี้ยไม่ค่อยเป็น
อือฮึ ค่ะ อืม ถูกต้อง
วิตามิน เอ ก็มีวิตามิน อี ก็มีแร่ธาตุจำพวกแมกนีเซียมและโพแทสเซียมก็ได้รับเป็นประจำเพราะฉะนั้นร่างกายแข็งแรงแน่นอนค่ะ
ค่ะ อือฮึ แต่ต้องกินหลากหลายชนิดนะที่พูดมาเหล่านี้นะไม่ใช่กินชนิดเดียวแล้วจะได้รับหมดเลยนะเออ
เออใช่ใช่จริงๆ เออผลดีต่อสุขภาพเรื่องที่สองค่ะลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งบางชนิดโอ้เพราะในผลไม้ไทยอุดมด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ อืม อืมอืมจริง
นะคะที่เพิ่งค้นพบเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยนะคะก็ได้แก่โพลีฟีนอลค่ะแอนโทไซยานินค่ะคาเทซินค่ะฟลาโวนอยด์ค่ะเรสวาโลเทรอลค่ะ
อืม
ซีแซนทีนค่ะแทนนินค่ะเบต้าแคโรทีนรวมทั้งวิตามินซีและวิตามินอ ีค่ะ
ก็คือพวกสารสำคัญที่ดีต่อร่างกายของเรานี่เอง
ที่มันต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งนั่นเองนะคะ
อืม ถูกต้องค่ะ
ด้านที่ส ม
อือฮึ
ไฟเบอร์คุณผู้ชม
อืม
ไฟเบอร์เนี่ยนะคะหรือว่าใยอาหารที่มีอยู่ในผลไม้ทุกชนิดเลยเนี่ยเมื่อกินเข้าไปเนี่ยร่างกายจะไม่ย่อยและไม่ดูดซึมค่ะแต่จะไหลผ่านลำไส้ทำหน้าที่กวาดเอาสารพิษพวกสารก่อมะเร็งพวกไขมันเออกวาดไป
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ๋อกรองต่างๆอา อืม
นะคะเอาไปเก็บไว้ที่ลำไส้ใหญ่ค่ะรุ่งเช้าเราก็จะขับออกมาพร้อมกับอุจจาระของเรานั่นเอง
ค่ะ อืม นะคะ
เรียกได้ว่าการรับประทานผลไม้นะคะน้องๆดีท็อกซ์เลยคุณผู้ชมเออนะคะ
อืมดีเหมือนกันเนาะเออ
แล้วก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีระบบขับถ่ายที่เป็นปกติท้องไม่ผูกด้วยนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าอย่างนี้เมื่อกี้ที่คุณนึกดีพูดว่าต้องกินหลากหลายชนิดเนี่ยเขามีหลักนะคุณผู้ชมเขามีหลักในการรับประทานผลไม้อยู่เหมือนกันนะคะ
อะฮะใช่ อือฮึ ค่ะ
ข้อที่หนึ่งอย่างที่คุณนุกนิกว่าเลยค่ะรับประทานให้มันหลากหลายชนิดหลากหลายสี
อืม
เออมีกี่สีกินไปให้หมดเออเขาบอกว่าเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยจะให้สารอาหารไม่เท่ากันเออ
ถูกต้องมีหลาย <chuckles> ใช่แล้วค่ะมะละกอก็สีส้ม แตงโมก็สีแดง มะม่วงก็สีเขียว อะไรอย่างงี้ ก็แตกต่างกันไป
เออเออเออ
งี้ใช่ไหม
กำลังคิดสีตามอยู่เออจริงสมองเริ่มช้านะคะอ้าว
<laughs> เออ ค่ะ
วิธีการรับประทานอย่างที่สองค่ะคือให้รับประทานผลไม้ตามฤดูกาลคุณนุกนิกเพราะว่าจะมีคุณค่าทางโภชนาการดีกว่าที่สำคัญราคาสบายกว่ากระเป๋ากว่าด้วย
อาถูกต้อง อืม จริง เพราะว่าผลไม้ที่ไม่ได้เกิดขึ้นตามฤดูกาลนะคุณผู้ชม
เออ
เขาก็จี ฉีดยาเร่งเอออะไรอย่างงี้
ฉีดมาใช่ไหมเออ
ก็จะมีสารพิษเข้าไปอีก
เอ้ยแต่ว่าบ้านเรามันโชคดีตรงที่ว่ามันมีผลไม้บางอย่างที่ออกทุกฤดูกาล
อาใช่นะคะ
กล้วยเงี้ย
อืม
มะละกอเงี้ยสับปะรดฝรั่งงี้นะคะ
อือฮึ อือฮึ
ทั้งนี้เนี่ยนะคะการกินอาหารนอกฤดูกาลหรือผลไม้นอกฤดูกาลที่คุณนุ้งนิกว่าไว้เนี่ย
ค่ะ อือฮึ
นอกจากจะราคาแพงแล้วเนี่ยเสี่ยงต่อสารเคมีที่
อาถูกต้องเลย
เกษตรกรจะใช้มากกว่าปกติด้วยนะคะวิธีการรับประทานอย่างที่สามค่ะควรรับประทานผลไม้สดมากกว่าผลไม้แปรรูป
ใช่ค่ะ ค่ะ อา แน่นอนอยู่แล้วนะคะ
เออ
เพื่อได้รับคุณประโยชน์สูงสุดอืม
น้ำผลไม้เหมือนกันนะคุณนุ้งนิกเขาบอกว่าให้กินสดๆเขากินเขาหมายความว่าให้กินผลไม้สดดีกว่ากินน้ำผลไม้เพราะว่ากินผลไม้สดอะมันมีกากใย
อืม ค่ะ
อ่าหรือว่าไฟเบอร์ที่เราว่าไปเนี่ยนะคะเออแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะพวกผลไม้กระป๋องเนี่ยคุณค่าเนี่ยมันจะสูญเสียไป
อือฮึ มันจะลดลงในแบบขั้นตอนการทำอะไรอย่างงี้เออ
ไอตอนแปรรูปเออแล้วก็แบบเก็บไว้นานๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะวิธีการรับประทานอย่างที่สี่ค่ะเขาบอกว่าหาโอกาสกินผลไม้ไทยพื้นบ้านที่เกิดจากธรรมชาติเอาแบบ
ใช่ค่ะ อือฮึ
ปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีอ่ะ
อ๋อ ที่แบบขึ้นง่าย ๆ ตามบ้านเรานี่แหละเออ
อืมใช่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 ตะขบ
<chuckles> มะยม อะไรอย่างงี้นะ ก็ขึ้นนะตามทั่วบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออมาเฟืองน้อยหน้าลำไยกล้วยน้ำว้าพุทรามะม่วงเงี้ยนะคะอ่ะวิธีการกินข้อต่อมาเขาบอกว่าควรกินผลไม้ไทยรสหวาน
เออ เออนะคะ ผลไม้ไทยรสหวาน
เออ รสหวานน้อยนะ
อ๋อ หวานน้อย ใช่ไหม
เออหวานน้อยนะเออ
กำลังคิดถึงทุเรียนขึ้นมาในหัวเลยตอนเนี้ยเออ
นั่นไงนะคะเขาบอกว่าเช่นฝรั่งส้มโอชมพู่นะคะแก้วมังกรก็ทานได้
ค่ะ ค่ะ
เออนะคะไอ้พวกผลไม้หวานปานกลางเนี่ยกล้วยส้มมะละกอแอปเปิลเอ้ยกล้วยส้มมะละกอแตงโมก็ทานได้
อืม ก็ขึ้นมาอีกอา
แต่อีรสจัดเนี่ยหวานจัดเนี่ยไม่ควรกินบ่อย
อืม กินได้แต่ไม่ควรกินบ่อยนะคุณผู้ชม
เออเช่นทุเรียน
ค่ะ
มะม่วงสุกลำไยขนุนสุก
อืม จริงนะ เพราะว่ามะม่วงสุกเนี่ย ปกติเวลาเขาทานเขาจะกินข้าวเหนียวมะม่วง
เออเหอะไหนจะกะทิอีกนะเออเขาบอกว่าเพราะน้ำตาลในผลไม้ที่หวานจัดค่ะร่างกายใช้ไม่หมดจะเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมนะคะทำให้อ้วนได้เช่นเดียวกันค่ะ
เออโอ้โฮ บวกเพิ่มมาอีกนะคะ อืม ค่ะ
และข้อสุดท้ายค่ะเขาบอกว่ากินผลไม้ให้ได้วันละ สามถึงห้า ส่วน
อือฮึ
เออหนึ่งส่วนของผลไม้ก็คือกล้วยน้ำว้าหนึ่งลูก
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นกล้วยหอมครึ่งลูกก็พอ เออ
<chuckles> เออ
ส้มหนึ่งลูกมะละกอสับปะรดฝรั่งแตงโมหกชิ้นพอคำ
ค่ะ อืม
ควรกินผลไม้แทนขนมหวาน หรือว่าทานเป็นอาหารว่างก็ได้
อืมใช่
ยิ่งทานได้เยอะก็ยิ่งดีค่ะ กินผลไม้ไทยเนี่ยนะคะ ไม่เพียงแต่จะทำให้สุขภาพดีนะคะ แต่ว่ายังช่วยเกษตรกรไทยเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ
แต่ผลไม้บ้านเรามันเลือกทานได้เยอะไงคุณนุกนิก
มันมีเยอะเยอะแยะมากมายมากมายนะอย่างประเทศเอ่อฝรั่งอะไรเงี้ยที่เขามาเที่ยวเมืองไทยเราไงอุ้ยเห็นผลไม้บ้านเราเนี้ยมีรถของรถเข็นสิบบาทยี่สิบบาท
อืม happy โอ้โห เขาชอบมากนะโอ้เพราะว่าผลไม้บ้านเรารสชาติดีค่ะ
จริงเอ อใช่แห่กัน
แล้วก็อากาศบ้านเรามันร้อนคุณนุกนิก
ถูกต้อง
เวลาเราทานผลไม้เนี่ยมันมีเนื้อไม่มีความหวาน
อืม อืม
ก็จะทำให้
อย่างสมมุติว่ายังกินแตงโมอย่างเงี้ยเออทานเข้าไปเย็นๆโอ้โหสดชื่นนะ
สุขภาพจิต เออ มันทำให้แบบสดชื่นนะคะแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยค่ะ
เออนะคะ
เลือกรับประทานกันให้หนำใจได้เลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆค่ะ จากหนังสือพิมพ์มติชนค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ